สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์5.7นะครับ โอเคนะครับ นี่คือเป็นศึกระหว่างแชมป์กับรองแชมป์มาเจอกันนะครับไปพาไปดูเลยละกันนะ ศึกระหว่างพลัง100ละ105ล้านกันเจอกับ103ล้านนะครับ มา ฝั่งเรานี่คืออยู่ฝั่งขวานะครับ นี่คือฝั่งแชมป์นี่คืออยู่ฝั่งซ้ายนะ มาโอเคแชมป์ได้เปิดก่อนนะครับ speed เขาไวกว่านะ แบสโซนิกหมุนดาวกระจายมาหนึ่งที17ล้าน damage และ passive คิงมาไง มาแล้วครับเคจินอาวุธ3ดาวนะ มาแล้วจังหวะนี้โบลอสได้ยิงเต็มๆนะ6เป้าหมายโอ้ฉีดมาหนึ่งที56ล้าน damage โอ้แรงอยู่เหมือนกันนะครับ มาแล้วครับกระบอกเด็กฝั่งตรงข้ามสวนมาหนึ่งที300ล้านนะ ถือว่าแรงใช้เล่นเลยนะครับสำหรับ damage จากแชมป์นะ มาครับเอาวันนี้ก็คือทำการไล่กลยุทธ์ฝั่งฮีโร่ไปนะ โอ้หวดมา70ล้านนะ ถือว่าแรงใช้ได้เลย มาเดี๋ยวเราสวนคืนบ้างครับจากกลยุทธ์ฝั่งฮีโร่นะ อ่ะผัดกันต่อยผัดกันเตะผัดกันอะไรไปนะ หมากระบองเหล็กเราฟาดคืนไปหนึ่งทีนะ ฟาดไป22ล้าน มา โซนิกเราได้ทำการหวดคืนไปบ้างหนึ่งทีนะ19ล้าน damage แต่ว่าเราไม่มีคิงยูอาร์นะครับ ต่างแค่มีคิงกับไม่มีคิงนะ มาครับซูริฝั่งตรงข้ามทำการต่อยมาหนึ่งที16ล้าน โอ้16ล้านหรือ100ล้านก็ไม่รู้นะ โอ้แต่ว่า damage เขานี่คือจัดจ้านจริงๆนะครับ แรงจะจัดจริงๆนะสำหรับ damage แชมป์นะ โอ้โห มาครับแล้วเป็นคิงเอนจินมาอีกหนึ่งทีนะโอ้โห โบลอสฉีดมาอีกหนึ่งที15ล้าน damage โอ้โหตัวทีมเรานี่คือจะตายกันหมดแล้วนะ กระบองฟาดมาหนึ่งที8ล้าน damage โอเค มาแล้วฟินิกแมนทำการคีบดาร์คชายไปนะโชคดีไปนะครับดาร์คชายเกิดมาพอดีนะ มาเราได้ทำการสวนคืนบ้างนะ ซูริวยัดหน้าไปหนึ่งที25ล้าน damage เป็นอาวุธ2ดาวนะครับไม่ใช่อาวุธ3ดาวนะ ต่อยไปหนึ่งที28ล้าน มาครับแล้วก็บอลเหล็กทำการฟาดเต็มๆแถวกลางนะ2เป้าหมาย ฟาดไปหนึ่งที678ล้านนะครับติดโล่ไป2ตัวนะ damage เราก็ถือว่าจ่ายใส่เขาแรงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่น่าต้านทานคิงไหวนะ เพราะว่าคิงนี่คือมันแรงจริงนะครับ มาทำให้เพื่อนแบบเก่งมากๆเลยนะ อ่ะโบลอสตีมาหนึ่งที มาแล้วก็สนามแรงบิดมา แล้วก็เป็นการไล่กลยุทธ์ฝั่งฮีโร่นะครับสนามแรงบิดนะ อ่ะกระบอลทำการฟาดมาหนึ่งที2เป้าหมายโอ้200ล้านหรือเปล่า ไอ้เจ้าโซริวเรานี่คือไม่ใช่ดิเจ้าโซนิกเราเกือบตายนะ อ่ะ โอเคดาร์คชายตีไปหนึ่งที จังหวะนี้ turn แรกนี่คือก็ผัดกันตายผัดกันเกิดนะแต่ว่าทีมผมนี่คือตายไม่พักเลยนะครับโควต้าตายเกิดนี่คือรู้สึกมันจะหมดแล้วนะ อ่ะ มาครับเข้าสู่ turn ที่2นะ โซนิกฝั่งแชมป์มาหมุนมาหนึ่งที7ล้าน damage อ่ะละ passive คิงมานะ โอเค มาแล้วครับกับโบลอสทำการยิงเต็มนะ5เป้าหมาย โอ้ฉีดมาหนึ่งที64ล้าน damage นะยังไม่มีใครตาย แต่ว่ากาวอเหล็กหวดมาหนึ่งที281ล้านนะครับ ล้าชายตายเรียบร้อยนะ โอ้ย damage เขานี่คือก็โหโถมแต่เรานี่คือไม่พักเลยนะ อ่ะกระบองฟาดมาหนึ่งที แต่รู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเกิดฟินิกแมนเขามี ulti นี่คือ เราจะไม่ได้ออก ulti เจ้ากระบองเหล็กนะครับเพราะว่าจะโดนขี้ไปนะ อ่ะกระบองฟาดไป มาสนามแรงบิดไปหนึ่งที โอ้โหแต่ว่าฝั่งแชมป์นี่คือ20หลอดแน่นๆเลยนะครับไม่ลดเลยนะ เรานี่คือสวนเขาไม่ได้เลย อ่ะโซนิกดาวใจไปหนึ่งที38ล้าน damage อ่ะ มาครับแล้วโซลีทำการยัดหน้าไปหนึ่งทีนะ ยัดหน้ามา12ล้านโอ้โห แย่แล้วเราตอนนี้นะ รู้สึกโควต้าตายเกิดเรานี่คือจะหมดแล้วนะครับแย่ละ เรียบร้อยฟินิกแมนทำการจับเจ้า กระบองเหล็กไปนะ เรียบร้อยเลย อ่ะ โอเคโซลีทำการต่อยแชมป์ไปบ้างหนึ่งทีนะ24ล้านเรียบร้อยเจ้าโบลอสตายไปหนึ่งตัว อ่ะต่อยไปหนึ่งทีนะครับเรียบร้อยนะ โอเคโบลอสกลับมาหนึ่งที แล้วคิงทำการคิงเอนจินไปหนึ่งทีนะ ทำการฮิวเลือดมา สนามแรงบิด ตอนนี้เรานี่คือ ยืนเป็นกระสอบทรายเขาซ้อมนะ ตีเขาไม่เข้าเลยเขานี่คือตีเราแบบเข้าไม่พักเลยนะ เรียบร้อยนะ มาครับแล้วโบลอสทำการได้ยิงเต็มๆนะลำแสงพาร์ทมายิงไป โอ้โหซุยเรียวทำการต่อยสวนไหม2ทีนะ มาแล้วก็บอลเลยทำการฟาดไปหนึ่งทีไปเรียบร้อยนะครับซุยเรียวตายนะ กระบอลเลยทำการกลับมาในสนาม ฟินิกแมนจับเจ้าคิงมา เข้าสู่ turn ที่3นะครับโอ้โห3 turn นี่คือฝั่งแชมป์นี่คือยังไม่แบบราคา เครื่องอะไรเลยนะโอ้โห มาครับแล้ว passive คิงมาฟินิกแมนตายเรียบร้อย เหลือ6-1นะครับตอนนี้นะโอ้โห เป็นการแบบโดนลุมยำนะ มาครับแล้วก็บอลเลททำการฟาดใส่กระบองเหล็ก UR เราหนึ่งทีนะ ฟาดไป6ล้าน damage 1-6นะครับไม่ถือว่าลุมนะ <laughs> ไม่ถือว่าลุมตรงไหนเนี่ยโอ้โห ไปกระบองเหล็กฟาดไปหนึ่งทีนะ1ล้าน มาดูกันนะครับว่ากระบองเหล็ก UR เราจะแบบจะอาจจะทนมือทนเท้าได้สักกี่ turn นะ กระบองฟาดไป มาครับแล้วจังหวะนี้ซูริวทำการต่อยยัดหน้ากระบองเหล็กมาหนึ่งทีนะ19ล้าน โอ้โหต่อยไป โอ้ยยับไม่พักเลยนะครับสำหรับซุยริวนะ มาครับแล้วคิงทำการคิงเอนจินไปหิวเลือดนะ มา แล้วโบลอได้ยิงเต็มๆนะหนึ่งเป้าหมาย อ่ะฉีดไปหนึ่งที16ล้าน damage แต่ว่ายังไม่เป็นอะไร มาครับเจ้าวันนี้ก็มาเลยทำการฟาดใส่เจ้าโบลอไปหนึ่งทีนะ281ล้าน damage เรียบร้อยโบลอตายนะแต่ว่ากลับมาใหม่ แล้วก็มาเลยฝั่งตรงข้ามได้สวนกลับมาหนึ่งที12ล้าน damage นะครับยังไม่ตายนะ ฟินิกแมนทำการจับขี้ไป เรียบร้อยนะครับยังไม่เป็นไรนะ มาครับเข้าสู่เดือนที่4นะ4 turn แล้วครับก็บอลเหล็ก UR แล้วนี่คือเหลือ8หลอดขาวนะยังไม่เป็นอะไร ยังถือว่ารับมือรับท้าได้อยู่นะครับ มาคิงเอนจินมาหนึ่งที แล้วโบลอทำการได้ยิงเต็มๆนะโอ้ฉีดไป กว่าจะแข่งเสร็จนี่คือ น่าจะได้ไปเจอกันรอบชิงนะน่าได้ดูแชมป์น่าได้ดูแชมป์ไอ้ น่าได้ดูแชมป์รอบชิงนะ พูดจนลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้นะ อ่ะ กับบอลทำการฟาดมาหนึ่งที18ล้าน damage โอ้เซเร็วต่อยมานะ มาครับก็บอลเหล็กทำการฟาดคืนไป85ล้าน damage เรียบร้อยโบลอตายไปหนึ่งตัวนะ มาครับสุเดมการต่อยยัดหน้าไปหนึ่งที6ล้าน ต่อยไม่พักเลยนะครับ มา จังหวะนี้โบลัสคือกลับมาในสนามแล้วนะ รอบตายเกิดนี่คือใช้จนคุ้มเลยนะ มาครับแล้วขี่เอนจินไปหนึ่งที โบลอสได้ยิงเต็มๆนะหนึ่งเป้าหมายฉีดไป1,700,000มาครับกระบอลเหล็กเราทำการได้ฟาดคืนไปหนึ่งทีนะ ฟาดไป674ล้านนะครับเรียบร้อยนะตายไป2ตัว มาครับกระบอลเหล็กฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาหนึ่งที300,000 damage โอ้โหเบามากๆเลยนะครับ มาครับเข้าสู่ในที่5นะตอนนี้นี่คือเหลือ4-1นะครับ เหลือ4-1อะนะ มาครับแล้ว passive คิงมาหนึ่งที มาครับกระบอลเหล็ก UR ทำการฟาดกระบอลเหล็กมาหนึ่งทีนะ ฟาดไป18ล้าน damage ยังไม่เป็นไรนะ กระบองเหล็กเรานี่คือถือว่าเป็นกำแพง เมืองแข็งเลยนะ มาครับฟาดมาหนึ่งที2ล้าน ต่อยมา มาครับกระบอลเหล็กทำการได้ฟาดคืนไปหนึ่งทีนะ21ล้าน damage มาครับจากวันนี้ซูเดนทำการต่อยยัดหน้าไปหนึ่งทีนะ5ล้าน จะทนไหวสักกี่ turn นะครับมาดูนะ มาครับจากวันนี้เคนจินทำการฮิวเลือดนะ มาครับกระบอกเด็ก UR ผมทำการได้ฟาดคืนไปหนึ่งทีนะ ไปสนามแรงบิดไปหนึ่งที ฟาดไป148ล้านนะครับ ตัวนี้ฉันก็ติดโล่นะ ป่าครับก็เลย UR ทำการฟาดไป500ล้านนะครับซีรีส์ถึงก็ติดโล่ไม่ย่อท้อยนะ มาครับก็บอลเลยทำการฟาดคืนมาหนึ่งที6ล้าน damage นี่ถ้าเกิดผมมีคิง UR นี่คือผมคิดว่าอาจจะไหวนะครับแต่ว่านี่คือเราไม่มีคิงนะก็เลยคิดว่าไม่น่าไหวนะ มาคิงทำการคิงเอนจินไปหนึ่งที มาครับแล้วก็บอลเด็ก UR ทำการฟาดไปหนึ่งทีนะ18ล้าน damage มาแล้วก็ทำการไล่กลยุทธ์ไปนะครับตอนนี้คือผ่านไป6 turn แล้วนะครับจะไม่เป็นไรนะนายคุงนะ ยืนอยู่ตัวเดียวนะครับสำหรับกำมะเล UR นะ ถือว่าแข่งจริงนะครับ มากระบองเหล็กทำการฟาดไป1ที16ล้าน damage นะ มาแล้วครับจังหวะนี้ตัวเลี้ยวต่อยไป1ทีต่อยไป1ทีนะ มาแล้วซีเรียทำการต่อยเจ้ากระบองเหล็ก UR เราไป1ทีนะ ต่อยไป เรียบร้อยแล้วครับ มาคีทำการคิงเอนจินมาทำการฮิวเลือดไปนะครับ มาครับจังหวะนี้กระบองเหล็ก UR ทำการฟาดไป1ทีนะ275ล้านนะครับหมุนเต็มกระติดโลไม่ยอมทับไป2ตัวนะ โอ้โห นี่ถ้าเกิดไอ้คุงอยู่ถ้าเกิดไอ้คุงมีเจ้าคิงนี่คือคิดว่า น่าจะสูสีกว่านี้นะครับ แต่เสียดายนะครับเราไม่มีคิงนะ เดี๋ยวรอ return นะครับอาจจะไหวคิวนะสำหรับเจอกับ PNK นะ มา passive คิงมาอีกหนึ่งที เรียบร้อยนะครับ turn นี้น่าจะไม่รอดแล้วนะ น่าตายนะครับเหลือ7 turn นะ มาครับก็เหล็ก UR ทำการฟาดไปหนึ่งที ยังไม่ติดโล่นะครับแต่ว่ายังไหวอยู่นะ อ่ะทำการคิงเอนจินไหม อ่ะกระบองฟาดมาหนึ่งทีนะครับยังรับ damage ได้อยู่นะ เดี๋ยวรอคิง UR return นะครับผมคิดว่าผมน่าจะไหวคิวนะอ่ะฟาดไปเรียบร้อยนะครับเจ้าโซนิก UR ยังไม่ตายนะ มาครับโซนิกทำการต่อยยับหน้าไปหนึ่งทีนะ ตายเลยไหมเนี่ยอย่าเพิ่งตายนะครับยังไม่ตายนะ โอเคคิงทำการฮิวเลือดไปหนึ่งทีนะ คิงเอนจินมาครับเจ้าวันนี้ก็บอลเลย UR ให้คุณทำการฟาดไปหนึ่งทีนะ ฟาดไป278ล้านนะครับตายไป2ตัวนะ ตอนนี้นี่คือเหลือ2-1นะครับ ฟาดไป800,000 damage ผ่านไปตอนนี้คือเข้าสู่ turn ที่8แล้วนะครับ แต่ว่านี่คือผมจะไม่เหลือลูกไฟไปเลยนะครับเพราะว่าโดนเจ้าโซนิก UR ตัดลูกไฟไปหมดแล้วนะ ฟาดไปหนึ่งที มาครับก็บริ UR ผมทำการฟาดคืนไปหนึ่งทีนะ3ล้าน damage มาครับก็บริทำการไม่มีลูกไฟนะเสียดายจะจัดเลยถ้าเกิดมีลูกไฟนี่คือคิดว่าอาจจะสูสีกว่านี้นะครับ อ่ะกระบองเหล็กฟาดมาเรียบร้อยแล้วครับปิดเกมนะ โอเคนะครับสำหรับผมนี่คือถือว่าทนได้8 turn นะครับก็ถือว่าตึงไม้ตึงมือนะสำหรับการเจอ PNK อ่ะโอเคเดี๋ยวขอทำการ ให้ดูกับคู่นี้เลยละกันนะ อ่ะมา คู่ระหว่าง ตัวบัค519เจอกับ533นะถือว่าเป็นการแถมละกัน มาดูกันนะครับว่าตัวบัค533จะทนได้สักกี่ turn นะเพราะว่าคนนี้เนี่ยคือก็ถือว่าตึงมือเหมือนกันนะ มา passive คิงมาหนึ่งทีนะ มาคิงเอนจินนะครับ แล้วโบลอสได้ยินเต็ม6เป้าหมายนะ มาดูกันว่า damage จะแรงสักเท่าไหร่นะโอ้โห120ล้านนะครับถือว่าแรงเหมือนกันนะ damage แรงจะจัดเลย อ่ะกระบองเหล็กฟาไป500ล้านนะครับติดโล่ไป2ตัวนะ ถือว่า damage แรงจริงนะครับสำหรับแชมป์นะ อ่ะ มาแล้วครับก็บอลอยู่อาร์ฟาดไปหนึ่งทีนะ ฟาดไป100 ล้าน โอ้โหนี่แค่เปิดเกมมานี่คือก็ถึงกับติดโล่ไป4ตัวแล้วนะครับ damage นี่คือ แรงจัดจริงๆเลยนะ อ่ะกระบองฟาดไป อ่ะเซริวทำการต่อยไปหนึ่งทีถ้าเกิดคลิปนี้ยาวไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอยากให้แถมดูนะครับอันนี้นะ อ่ะเซริวยัดหน้าไปหนึ่งที damage นี่คือโถมแรงจริงนะครับสำหรับ PNK นะโอ้โห คนนี้นี่คือหนักกว่าเราเลยนะครับแค่ turn แรกนี่คือก็จะตายหมดทีมแล้วนะโอ้โห ของเรานี่คือยังทนได้8 turn นะ แต่ว่านี่คือแค่ turn เดียวนี่คือดูทรงน่าจะไม่รอดแล้วนะ โอ้โห ก็บอกเลยอยู่อาร์นี่คือถึงกับจะตายหานะโอ้โห แรงจริง มาครับฟินเนแมนทำการจับเจ้ากระบองเด็ก UR ไปนะ เรียบร้อยไม่ได้ออก ulti อ่ะเซเรียวยับหน้าไปหนึ่งที มาครับแล้วคีนำการฮิวเลือดไปหนึ่งทีนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ฮิวอะไรหรอกเพราะว่าเลือดยังเต็มทีมอยู่เลยนะ มาแล้วเซเรียวฝั่งขวาทำการสวนขึ้นมาหนึ่งทีนะ112ล้าน damage นี่คือถือว่าแรงเหมือนกันนะครับเซเรียวฝั่งตรงข้ามนะ อ่ะยัดหน้าไป มาครับจังหวะนี้คิงทำการ engine ไปหนึ่งที แล้วโบล้อทำการได้ยิงเต็มๆนะ5เป้าหมาย4เป้าหมายนะ โอ้ฉีดไป37ล้าน damage ยิงไม่เข้าเลยนะครับสำหรับโบลอสนะ โอ้โห เหมือนกับยิงกำแพงอะยิงไม่เข้าเลยนะ มาครับส่วนเอกทำการคูไนไป ไม่เข้าเลยนะ อึดจัดจัดจริงๆนะ อ่ะแล้ว passive คิงมาโบลอสได้ยิงเต็มๆอีกหนึ่งทีนะ5เป้าหมาย โอ้โหฉีดไป7.2 ล้านนะยิงไม่เข้าเลยนะครับตอนนี้นะ อ่ะ โบลอสตีไปหนึ่งทีนะ แล้วก็สนามแรงบิดไปเซริวต่อยไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับโบลอสตายนะ โอ้โห มาครับแล้วก็บอลเลทำการฟาดเต็มๆ2เป้าหมายนะ โอ้โห118ล้าน damage เรียบร้อยคิงตาย อ่ะกามอลเลตไม่มีลูกไฟเล่นเรียบร้อยนะครับตีธรรมดาไปหนึ่งทีนะ ดูทรงคนนี้น่าจะไม่รอดนะครับน่าจะประมาณ2 turn น่าจะตายนะ น่ายื้อได้ประมาณ2 turn นะครับดูจากทรงนะแต่ว่าคิงยังมานะครับ กลับมาจากpassive เจ้าฟินิกแมนนะ อ่ะโบลอสฉีดไป ฉีดยังไงก็ฉีดไม่เข้านะครับฉีดจนแบบ ลำแสงแบบไม่เหลือนะ อ่ะคิงฮิวเลือดไปหนึ่งที แล้วโบลอสทำการตีธรรมดาไปนะเรียบร้อยเจ้าโซนิกยูอาร์ตายไปเรียบร้อย มาแล้วคิงทำการ engine ไหมโอ้โหแต่ว่าฝั่งแชมป์นี่คือเลือดขาวนี่คือยัง20หลอดแบบไม่กระดิกไปไหนนะ ฝั่งหลังนี่คือ จัดจริงๆนะ อ่ะ มาครับเข้าสู่ turn ที่2นะ มาดูกันว่า2 turn นี่คือฝั่งขวาจะทนได้สักกี่ turn นะ ผมให้ผมเดาผมคิดว่าประมาณ2 turn น่าจะตายนะฝั่งขวาไม่น่ารอด เพราะว่าแค่ turn แรกนี่คือถ้าเกิดไม่มีฟินิกแมนนี่คือน่าจะตายนะ อ่ะโบลอสฉีดไป119ล้าน damage แล้วก็บอลเลยทำการฟาดใส่กระบอลเหล็ก UR ไปหนึ่งทีนะโอ้โห200ล้าน ยังไม่ตายนะ อ่ะเซริวต่อยไปหนึ่งทีร้อยคิงยังไม่ตายนะแต่ว่าเกือบตายละ มาแล้วก็บอลเหล็กทำการฟาดใส่กระบอลเหล็กไปหนึ่งที30ล้าน damage ยังไม่ตายนะ แต่ว่าฝั่งขวานี่คือทรงแบบทรงเซตอนนี้นะ เซแบบเดินเริ่มไปตรงละ อ่ะกระบองฟาดไปหนึ่งที ซุยริวต่อยไปหนึ่งที มาครับซุยริวทำการโอ้โหยัดหน้าไปหนึ่งทีนะ71ล้าน damage โอ้โหยัดหน้ารัวๆนะตอนนี้นะ โอ้โห เหลือกระบองเหล็ก UR กับเจ้าฟินิกแมน2ตัวนะครับตอนนี้นะ ดูทรงน่าจะไม่รอดนะครับ turn นี้นะ น่าจะเรียบร้อยเดสมอลเล่นะ อ่ะโบลอสฉีดไปหนึ่งที13ล้าน damage ยังไม่ตาย แต่ว่าสนามแรงบิดไปหนึ่งที เซเรียยับหน้าไป อ่ะคีทำการ engine ไปนะ แล้วก็บอลเล UR ทำการฟาดใส่กับบอลเล UR ไปหนึ่งที100ล้านนะครับติดโล่ไม่ย่อท้อเรียบร้อยนะ อ่ะกระบองฟาดไปหนึ่งทีติดโล่นะใน damage ศูนย์ อ่ะ กับบอลเล UR ฝั่งขวาหวดคืนไปหนึ่งทีนะ39ล้าน damage หวดไม่เข้าเลยนะครับอันนี้นะ โห2 turn ไม่ตายนะครับคนนี้นะ อ่ะ ดูจากทรงน่าจะ3 turn นะครับน่าจะตายนะ อ่ะฟิแมนทำการขี้ไป มาครับเข้าสู่ turn ที่3นะโอ้โห คนนี้เนี่ยคือก็ถือว่าทนได้นานอยู่เหมือนกันนะครับ3 turn นะ แต่ว่า3 turn ไม่น่ารอดละ น่าตุยนะ มา คิงเอนจินไปหนึ่งที มาครับแล้วโบลัสได้ยิงเต็มๆแล้ว2เป้าหมาย อาชีพไปหนึ่งทีนะหู65ล้าน damage นะ ฟินิกแมนตายเรียบร้อย ไปครับก็มาเลยทำการฟาดปิดงานไปหนึ่งทีนะ41ล้านแล้วครับปิดเกมไปเลยนะ ถือว่ามาจริงๆนะครับสำหรับรอบนี้นะ โอเคแชมป์ก็ยังคงเป็นคนเดิมนะครับก็คือเป็น PNK นะแต่ว่า รอบหน้านี่คือไนท์คุงนี่คืออาจจะแบบมีการแก้มือแก้ตัวนะครับแชมป์อาจจะแบบ มีการแบบเปลี่ยนแปลงนะ <laughs> รอติดตามในอนาคตแล้วกันนะครับรอผมมี King UR นะอาจจะแบบมีเกมพลิกนะ โอเคนะครับสำหรับการเจอแชมป์ในรอบนี้เป็นไงบ้างครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย